เขาเป็นคนเรียบร้อย
อ้าว มาอย่างไงพระเจ้านะฮะ
ยอม
หลวงพ่อเกิดเรื่องใหญ่แล้วไปไหนเนี่ย
ฮะ
ไปไหนไม่อยู่วัดอยู่วา
ไปที่วัดไม่เจอแล้วอยู่ไม่ได้แล้ววัดอ่ะ
ทำไมอ่ะ
หมอบีเอาเงินไปหมดแล้ว
โอ้โห ไปถงเอาดีๆไม่แล้วหน้าตาไปโดนอะไรมาเนี่ย
ทีท้อง
เอาแล้วไปทำอีท่าไหนเขาเล่า
ทุกท่าเลยกูทำอะ ท้อง
ไม่ใช่หมายว่าไปทำยังไงถึงท้องมันไม่ป้องกัน
มันกินยาคุมทีละแผงเลยมันไม่ท้องให้รู้ไปสิ
โอ้ยเวนนึกว่าฮอนแล้วมั้ง แล้วทำไงแล้วจะทำยังไงเนี่ย
ฮะ
หน้าตาไปโดนอะไรมา
แผลเนี่ยเหรอมอเตอร์ไซค์คว่ำมาสิ
เอ้าเป็นพระไปขี่มอเตอร์ไซค์ได้ไง
วันนั้นดูบอลนะเซ่
แล้ว
ตื่นสายบาทตั้งหน้ามอเตอร์ไซค์โค้งไม่เบาบาททางกูทาง
โรงพยาบาลที่ไหนจะมาเย็บช่วยอย่างเนี้ยไป
วันนั้นอาทิตย์ปิดหมด
เอาแล้วเย็บที่ไหนอ่ะ
ร้านเย็บรองเท้า ว้าว มีสัก20ไหม
ทำไมครับ
ซื้อเหล้าขาวใส่ขวดกระทิงแดงให้ทักหน่อย
ผมว่าเอา20เนี่ยไปซื้อน้ำยาบ้วนปากดีกว่า <laughs> อย่ากินเลยเหล้าอ่ะเชื่อผม
ไปแล้วนะ
ไปไหนอ่ะ
ไป